ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าย่อๆกับผมครับปีเตอร์เอง คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Cryptocurrency และ CBDC คืออะไร เป็นโอกาสความท้าทายในยุคดิจิทัลอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ
คุณก็สามารถเป็นผู้สนับสนุนเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งกับ Logic G Solution กันนะครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเกริ่นก่อนครับว่า Cryptocurrency คืออะไร Cryptocurrency คือสกุลเงินดิจิตอลครับ ที่ทำงานอยู่บนบล็อกเชน เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ สามสี่ ปีนี้เป็นกระแสมาแรงมาก นั่นก็คือ Bitcoin Ethereum นะครับ หรือ Shiba แล้วก็สกุลเงินอื่นๆครับ เหล่านี้ครับเรียกว่า Cryptocurrency ซึ่งนะครับเมื่อมันทำงานอยู่บนบล็อกเชนแล้วครับ มันจะทำให้การทำงานของระบบโครงข่ายตัวนี้ครับทำงานแบบ Decentralized ครับ ก็คือไม่รวมศูนย์นั่นเอง กล่าวคือเราไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างธนาคาร หรือรัฐบาลหรืออะไรเลยครับทำให้การโอนเงินนะครับเป็นไปได้อย่างอิสระ แล้วก็ตรวจสอบยากครับ ตรงนี้คือข้อดีของการทำงานบนบล็อกเชนที่เป็น Public นะครับนะแน่นอนเลย ดังนั้นครับ แล้วบล็อกเชนทำงานอย่างไรล่ะ ตรงนี้นะครับขอกล่าวในคลิปนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับ ไปดูในคลิปนี้นะครับ ผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองบล็อกเชนคืออะไร ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ที่ผมเคยทำนะ ก็เป็นอธิบายแบบเป็นรูปภาพนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดเลยนั่นเองครับ ยังไงก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ข้างบนลิงก์นี้เลยนะ โอเค ต่อมาแล้ว Cryptocurrency กับ Fiat Currency แตกต่างกันอย่างไร ต้องเท้าความก่อนว่าแล้ว Fiat Currency คืออะไร Fiat Currency นะครับ ก็คือสกุลเงินนะครับ ที่รัฐบาลหรือว่าธนาคารกลางครับ เป็นคนออกให้นะครับ เป็นคนบอกว่าเฮ้ยสกุลเงินนี้ใช้งานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินบาท ยู เอส ดี หรือว่าหยวนหรืออะไรต่างๆ มากมายครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Fiat Currency ครับ เป็นทั้งเหรียญเป็นทั้งธนบัตรครับ รวมถึงนะครับ ที่เราโอนผ่าน Mobile Banking นะครับ ก็คือยังเป็น Fiat Currency อยู่นั่นเองครับ แต่อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลนั่นเองครับ ต่อมาครับ แล้วโอเคเรารู้ละว่ามัน Fiat Currency แล้ว แล้วยังไงแล้วเกี่ยวกับอะไรกับ Cryptocurrency ล่ะ ก็คือ Cryptocurrency ครับ เป็นสกุลเงินใหม่ครับ ซึ่งบอกว่าทำงานอยู่บนบล็อกเชนครับ ดังนั้นมันจึงไม่ถูกควบคุมโดยรัฐบาลครับทำให้เราโอนเงินได้อย่างอิสระมากมายครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่ต่างกันครับ คือถูกควบคุมกับไม่ถูกควบคุมนั่นเอง ดังนั้นครับ ตัวบล็อกเชนหรือว่า Cryptocurrency เนี่ย ตัวอาชญากรต่างๆครับ ก็จะเห็นเป็นช่องทางในการโอนเงิน ในการฟอกเงินอะไรต่างๆ มากมายถูกไหมครับ เพราะว่าตรวจสอบได้ยากมากๆเลยนั่นเองครับ จับต้นชนปลายไม่ถูกว่า จากคนไหนโอนไปคนไหนส่งต่อให้คนไหนดังนั้น มันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลย แล้วรัฐบาลหลาย ๆ รัฐบาลก็กลัวนะครับ หลาย ๆ ประเทศก็กลัวครับ ดังนั้นครับ รัฐบาลหรือประเทศต่างๆครับ จึงเฝ้าจับตามองแล้วก็ออกกฎหมายเป็นพิเศษครับ อย่างประเทศไทยครับ ก็ไม่ให้ใช้ Cryptocurrency นะครับ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของครับ แต่ถือว่า Cryptocurrency ครับ เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งเอาไว้ซื้อขายทำการเทรดทำกำไรเท่านั้นครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ประเทศนะครับ ที่จะอนุมัติออกกฎหมายมาอ่าซึ่งประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะ ต่อมานะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันก็วิวัฒนาการมาครับ เป็น CBDC แล้ว CBDC คืออะไร CBDC นะครับ ย่อมาจาก Central Bank นะครับ Digital Currency นั่นเอง หรือว่าเงินดิจิทัลครับ ก็เหมือนสกุลเงิน Cryptocurrency ครับ แต่เป็นเงินดิจิทัลที่รัฐบาลนะครับ หรือธนาคารกลางเป็นคนออกครับทำให้นะครับสกุลเงินนี้ครับ เทียบเท่ากับ Fiat Currency เลย เพราะว่ารัฐบาลเป็นคนออกนั่นเองครับ แต่ว่าเบื้องหลังการทำงานของตัว CBDC นะครับ อาจจะใช่บล็อกเชนหรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ครับ แน่นอนว่าตรวจสอบได้แน่นอนครับ ก็คือเอาข้อดีของตัว Cryptocurrency มาใช้ แต่ว่านะครับบางครั้งนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ใช้บล็อกเชนเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นกระบวนการรูปแบบอื่นๆ ในการยืนยันในการตรวจสอบแทนนะครับ แต่ว่าถ้าเขาใช้บล็อกเชนเนี่ย เขาจะไม่ใช้ Public Blockchain แน่นอนก็คือเป็น private blockchain ครับ เข้าถึงในวงจำกัดทำให้เขาสามารถดูแลควบคุมแต่ละโหนดได้นั่นเองครับทำให้ตรงนี้ครับก็ถือว่าปลอดภัยไหมก็คือลดระดับความเป็นคุณสมบัติของบล็อกเชนลงนะครับ เพราะว่าโหนดน้อยลง แต่ว่าก็แลกมากับว่ารัฐบาลสามารถควบคุมได้ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียแล้วแต่นะครับ เขาจะออกแบบมาใช้งานนั่นเอง แล้วแต่ประเทศแล้วแล้วแต่รัฐบาลของแต่ละประเทศนั่นเองครับ โอเคต่อมาครับ อย่างที่บอกครับเมื่อมันทำงานอยู่ภายใต้รัฐบาลใช่ไหมครับ อยู่ภายใต้ธนาคารกลางของประเทศนั้นๆ ตรงนี้ครับมันจะทำให้ทุก record ครับ ทุก transaction ครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ของทุกคนเลยนะ มันแตกต่างกันจากปัจจุบันยังไง ปัจจุบันนะครับ คุณจำได้ไหมว่า ธนาคารจะต้องส่งรายการของเรานะครับ ให้กรมสรรพากรในกรณีไหน ในกรณีที่ธนาคารนั้นมีการโอนเข้านะครับ สี่พัน ครั้งขึ้นไปถูกไหม หรือจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ว่าไปกันไปตามกฎหมาย ทีนี้ครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่ถึงมันก็ไม่ถูกส่งถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น CBDC แล้วเนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เขาต้องทำแน่ๆคือ เขาจะสามารถตรวจคุณได้ทุกๆทางทุกๆแบงค์ที่ผ่าน CBDC นี้ที่ผ่านบล็อกเชนหรือว่าตัวระบบของเขาตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่บล็อกเชนก็ได้อาจจะเป็นระบบอีกตัวหนึ่งของเขา ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อทำอย่างนั้นเกิดขึ้นและตรงนี้เป็นจริงเมื่อไหร่ คุณนะครับก็ต้องถูกบังคับมาใช้ แล้วเส้นทางการเงินของคุณนะครับ ก็จะถูกเปิดเผยทั้งหมดเลยนั่นเองครับอ่าโกงภาษีไม่ได้แล้วแน่นอนหนึ่ง <laughs> โอเคต่อมานะครับ เรามายกตัวอย่างบริกนะครับ แล้วก็กลุ่มประเทศที่เพิ่งก่อตั้งนะครับ มันจะมีบราซิล มีรัสเซีย มีจีนนะครับ ห้าประเทศด้วยกันก็ตามนี้นะครับ ทีนี้ครับ กลุ่มบิตเนี่ยครับ ก็จะทำสกุลเงินดิจิตอลนะครับ เป็นตัวกลางเหมือนกัน ซึ่งนะครับ ก็จะใช้สกุลเงินนี้ครับ ในการแลกเปลี่ยนสิ่งของระหว่างประเทศครับทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ คล่องขึ้นนั่นเองครับ และสกุลเงินนี้ครับ ก็ถูก back ด้วยทองคำนั่นเอง อ๋อ ผมลืมบอกนะครับ สกุลเงินอื่นๆครับ ที่เราจะใช้กันไม่ว่าจะอาจจะเป็นอนาคตจะเป็นบาทไทย บาทดิจิตอลหรืออะไรเงี้ยครับ มันจะ back ด้วยส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่า อย่างหยวนครับ หยวนกับหยวนดิจิตอล เยนกับเยนดิจิตอลนะครับ จะ back ด้วยหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความนะครับเสถียรภาพมากขึ้น เพราะว่าถ้า back ด้วยอัตราอื่นเนี่ย มันจะคำนวณยากแล้วมันจะทำให้เอ่อมูลค่าของสกุลเงินมันคลาดเคลื่อนกันนั่นเองครับ โอเค แล้วที่บอกมาทั้ง CBDC ทั้ง Cryptocurrency มันแตกต่างไงกับเรากับลูกค้ากับผู้ใช้ทุกคน ต้องบอกครับว่ามันไม่ได้แตกต่างเลย เพราะว่ามันก็ใช้ผ่าน e-wallet หรือว่าตัว Mobile Application ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ ดังนั้นคนใช้จะไม่รู้ถึงความแตกต่างครับว่า เอ้ยมันแล้วมันแตกต่างไงกับ CBDC กับ Fiat Currency กับตัว Cryptocurrency ต้องบอกว่ามันไม่แตกต่างครับ เพราะว่ามันก็ใช้ผ่านแอป แต่ที่มันจะแตกต่างครับก็คือจำนวนครับ demand supply ครับ ร้านค้าที่คุณเอาไปใช้เพื่อนๆที่คุณใช้อยู่ แล้วก็กฎหมายที่ออกมารองรับ ตกลงเขาให้ใช้อะไรกันแน่ แล้วใช้อะไรเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่นคุณไปลาวหรือว่าเวียดนามใช่ไหมครับ คุณก็จะสามารถใช้เงินบาทไทยได้ แสดงว่าเขานะครับก็มี demand supply ยอมรับเงินบาทของเรานั่นเองครับ ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าสกุลเงินไหนถูกใช้แพร่หลาย และถูกกฎหมายนะครับ สกุลเงินนั้นครับ ก็ถือว่าจะ popular ขึ้นแล้วก็ถือว่ามีค่ามากขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมลืมกล่าวถ้า CBDC ครับ ทำงานนะครับด้วยบล็อกเชนนะถ้าเขาออกแบบมาเป็นบล็อกเชนเป็น base พื้นฐานเนี่ยอนาคตนะครับจะทำให้ครับสามารถมีระบบของ เอส เอ็ม อี หรือว่าตัว Business ต่างๆเนี่ยเข้ามาจอยได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่น Ethereum ครับ Ethereum ครับ คนนะครับจะสามารถเข้าไป run ระบบได้ครับ ก็ต้องเสีย Ethereum ถูกไหมครับ ร้านค้าก็จะได้ Ethereum มานะครับ เป็นการ run ระบบไปเรื่อยๆครับทำให้ระบบครับสามารถมี journey รับและจ่ายเงินเป็นสกุลเงินดิจิตอลได้ทันทีครับอ่าดูมัน work มาก เพราะอะไรถึงว่า work มาก เพราะว่าถ้าคนใช้ใช้ CBDC เข้าไปในร้านค้า สามารถไม่ต้องโอนไม่ต้อง Exchange ไม่ต้องอะไรเลย สามารถซื้อของจ่ายผ่านร้านค้า และร้านค้าก็เชื่อมต่อกับ CBDC ของระบบของตัวธนาคารกลางของเรา มันก็ครบ loop เลยถูกไหมครับ มันก็เป็นก้อนเดียวดังนั้น ร้านค้าต่างๆ เอส เอ็ม อี ต่างๆ ถ้ามาร่วมจอยปุ๊บ หลายๆคนครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ร้านค้าก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น รัฐบาลก็จะสามารถสอดส่องดูแลได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ เป็นการขยายนะครับ ตัวสภาพเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนั่นเองครับ เป็นการทำให้เงินหมุนเร็วครับ ยิ่งเงินหมุนเร็วครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจดียิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่าเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ Ethereum นะในการปลั๊กในการอะไร ถ้ามันมีฟังก์ชันนี้ก็จะดีมากเลยครับ แล้วอนาคตเป็นจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเงิน fiat เงินสกุลเงินดิจิตอลหรือว่า CBDC นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันต้องดูกฎหมาย ต้องดู demand supply ร้านค้าคนใช้ว่าเขาใช้อะไรกันครับ ส่วนใหญ่ ยิ่งเขาใช้สกุลไหนเยอะครับ สกุลนั้นก็ยิ่งมีค่านะครับ เพราะว่าแน่นอนถ้าเราบอกว่าเราเอากีบมาใช้ตอนในประเทศไทย มันก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับเราถูกไหมครับ ดังนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาในสังคมเราที่เราอยู่เนี่ยเขานิยมใช้อะไรมากครับ แล้วคุณแหละคิดว่า CBDC ในประเทศไทยครับ จะเป็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วคุณใช้สกุลเงินอะไรอยู่ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ พูดคุยกันครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับ สาระดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดถูกใจครับ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย